สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ผมจะมาต่อน้ำให้แม่นะฮะเป็น สายยางสีขาวแบบนี้ฮะสีขุ่นๆแบบนี้เนาะ สงสัยอาจจะโดนหมากัดนะครับ เวลาเราเปิดน้ำเนี่ยตรงเนี้ยรั่วนะเป็นหลายวันแล้วครับแต่ว่าผมไม่ได้เป็นดูให้แกนะฮะ รดน้ำไม่รดน้ำต้นไม้ที่สวนนะครับผมนะหลังบ้านเนาะวันนี้ผมจะมาต่อแบบไม่ต้องมีข้อต่อนะฮะ หรือเศษท่อนะฮะหรือกาวนะฮะหรือต้องเอาใช้ไฟลนนะฮะ มีแค่กรรไกรตัดแบบนี้อย่างเดียวนะฮะตัดแบบนี้เลยครับ แต่ผมมีต่อให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบง่ายๆกันฮะง่ายๆอันดับแรกเราต้องปิดน้ำก่อนแป๊บนึงฮะนี่ครับน้ำมันรั่ว ก็ ทำกันง่ายๆเลยครับผมนะแค่ เราเอาน้ำหล่อลื่นตรงช่วงนี้นะนี่แค่นี้เอง บางทีเราไปสวนไปไร่ไม่มีอะไรสักอย่างเราก็ต้องทำแบบนี้นะฮะ ใช้แบบฉุกเฉินนะฮะนี่จับแบบนี้ฮะจับแล้วก็บีบแบบนี้เลย ง่ายนะฮะแต่ว่าต้องให้มัน เปียกน้ำหน่อยนึงนะครับ ครับแล้วก็ดันเข้าไปผม เสร็จแล้วเราจะเอาน้ำ น้ำธรรมดาเนี่ยนะ ดันเข้าไป เนี่ย นี่ครับ นี่แค่นี้พอนะประมาณสัก นิ้วกว่าๆนะ น่าจะได้อยู่ ก็ใช้ได้นานครับตัวนี้เนาะเปิดน้ำดูครับ นี่ครับน้ำ น้ำไหลนะ นี่ครับน้ำตัวนี้นะฮะนี่รอยต่อ นะครับเดี๋ยวผมจะหักสายดูนะ แรงดันมันจะได้ไหม นี่ครับ ได้นะแบบฉุกเฉิน นะ ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นเราก็ค่อยใช้ กาวทาท่อทาก็ได้ฮะถ้าเกิดว่า เรามีเวลานะค่อยทำมาหลังฮะ นี่ครับผม แต่ผมว่าใช้ได้อีกนานนะตัวนี้นะมันจะไม่ ออกไปลึกๆหน่อยก็ได้นะครับนี่ครับ นี่ ผมว่าหลายๆท่านนะฮะ บางทีเราไปหาของยากนะฮะ เราอยากรดน้ำต้นไม้ก็เราสามารถทำแบบช่างแขกได้เลยครับเราไม่ต้องไปหา บางทีใช้ไฟลนก็อาจจะ ลนไม่ติดนะฮะเพราะว่า มันมีเปียกน้ำเนาะนี่ครับก็ทำกันง่ายๆครับผมถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจนจบสวัสดีครับแค่นี้ครับ